วันที่โลกของฉันพังทลายลงไม่ได้มาพร้อมกับเสียงฟ้าร้อง หรือเสียงเตือน แต่มันมาพร้อมกับความเงียบนั้นความเงียบแบบที่ฝังลึกอยู่ในกระดูกกัดกินคุณ และบอกให้คุณรู้ว่า บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลฉันยืนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยลูกโป่งสีพาสเทลป้ายว่าที่คุณแม่ ระยิบระยับ และโต๊ะที่เต็มไปด้วยคัพเค้กที่ดูสมบูรณ์แบบเกินกว่า จะจับต้องได้ทุกคนยิ้มแย้มปรบมือรอคอยของขวัญที่ถูกเปิดรอคอยเกมที่จะเล่น และเสียงหัวเราะที่อบอวลไปทั่วแต่เสียงหัวเราะของฉันหายไปแล้วมันถูกขโมยไปตั้งแต่ก่อนวันนั้นเสียอีก เพราะคน ที่นั่งอยู่ตรงกลางงานฉลองนั้น มือวางอยู่บนพุงที่บวมเป่งของเธอเป็นประกายราวกับชนะแล้ว คือลูกพี่ลูกน้องของฉัน และข้างๆเธอเขาโอบไหล่เธอไว้รอยยิ้มกว้างกว่าที่ฉันเคยเห็นมาคือผู้ชายที่เคยเป็นของฉัน คู่หมั้นของฉันอนาคตของฉันทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน ฉันควรจะเป็นคนที่พวกเขากำลังฉลองอยู่คนที่จะสวมชุดสีขาวจับมือเขา และสร้างชีวิตกับเขาแต่กลับกันฉันกลับยืนอยู่ในเงามืดมองพวกเขาแกะของขวัญให้ลูกน้อยที่ฉันสงสัยอยู่แล้วว่าไม่ใช่ของเขา นั่นคือส่วนที่ไม่มีใครในห้องรู้ พวกเขาเห็นคู่รักที่มีความสุขพวกเขาเห็นครอบครัว พวกเขาเห็นความภักดีความรัก และจุดเริ่มต้นสิ่งที่ฉันเห็นคือการทรยศที่ห่อหุ้มด้วยคำสาบานและคำโกหก และฉันก็มีหลักฐาน สิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าของฉันในวันนั้น ไม่ใช่แค่ของขวัญแต่มันคือความจริง ความจริงที่เฉียบคมจนสามารถกรีดผ่านรอยยิ้มทุกรอยยิ้มคำแสดงความยินดีทุกคำ และอ้อมกอดปลอมๆที่พวกเขาสร้างโลกเล็กๆขึ้นมาได้ เพราะเมื่อผล DNA ถูกอ่านออกเสียง ไม่ใช่ด้วยความสมัครใจ แต่ด้วยการบังคับ การเฉลิมฉลองก็กลายเป็นงานศพสำหรับเทพนิยายของพวกเขา ฉันยังจำได้ถึงจังหวะที่อากาศเปลี่ยนเสียงหายใจหอบแทนเสียงหัวเราะใบหน้าบิดเบี้ยว จากความสุขกลายเป็นความหวาดกลัว และในช่วงเวลาที่หยุดนิ่งเพียงชั่วขณะนั้นพลังที่ถูกกระชากออกไปจากตัวฉันก็กลับหลั่งไหลกลับมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวความอกหักธรรมดาธรรมดาอีกแล้ว ว่าแต่มันคือเรื่องราวความยุติธรรมที่มอบให้กับคนที่สงสัยในตัวฉันคนที่กระซิบกับฉันลับหลังคนที่คิดว่าฉันเป็นแค่แฟนเก่าที่อิจฉาและขมขื่นแต่ก่อนที่ฉันจะพาคุณเข้าไปในห้องนั้น เข้าไปในช่วงเวลาที่ทุกอย. ห้างคลี่คลายฉันอยากให้คุณเข้าใจถึงความลึกซึ้งของการทรยศฉันอยากให้คุณรู้ว่ารู้สึกอย่างไรเมื่อคนสองคนที่คุณไว้ใจมากที่สุด ผู้ชายที่คุณคิดว่าจะเป็นสามีของคุณและลูกพี่ลูกน้องที่คุณเติบโตมาด้วยจับมือกันกรีดคุณจนเลือดออก เพราะถึงตอนนั้นคุณจะเข้าใจว่าทำไมการตรวจ DNA ถึงไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นหนึ่ง แต่มันคือการแก้แค้นของฉัน และหากคุณเคยพังทลายไปแบบนั้น หากคุณเคยถูกทิ้งไว้ข้างหลังถูกโกหก หรือถูกแทนที่คุณจะรู้สึกได้ถึงทุกคำในเรื่องราวนี้ ก่อนที่เราจะไปต่อโปรดกดปุ่มและกดติดตามและเปิดกระดิ่งเพราะช่วงเวลาที่คุณจะได้ยินนี้ คือช่วงเวลาที่คุณจะไม่มีวันลืมคำโกหกเริ่มขึ้นก่อนงานเลี้ยงฉลองวันเกิดลูกนานมาก และแผนของฉันก็เช่นกัน ชื่อของฉันคืออมาราลูอิส และฉันก็อายุ 27 ปีฉันเติบโตในย่านชนชั้นแรงงานนอกเมืองชิคาโกในครอบครัวที่เชื่อมั่นในความขยันหมั่นเพียรและความซื่อสัตย์เหนือสิ่งอื่นใดพ่อของฉันเป พอนะคนเงียบขรึมแต่เข้มแข็งเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์ที่ใช้เวลากลางคืนซ่อมเครื่องยนต์และสอนฉันว่าคำพูดของคนคือพันธะผูกพันแม่ของฉันทำงานสองงานผสมผสานความเหนื่อยล้าเข้ากับความรักและท่านทำให้ฉันไม่รู้สึกว่าเรามีอะไรด้อยกว่าใครฉันไม่ได้เกิดมามีอะไรมากมายนักแต่ฉันเกิดมาพร้อมกับครอบครัวและฉันคิดว่านั่นมีความหมายบางอย่างบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการทรยศถึงเจ็บปวดเกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้เพราะมันไม่ได้มาจากคนรักเพียงคนเดียวแต่มันมาจากสายเลือด ฉันกำลังเติบโตเป็นลูกพี่ลูกน้องเอเลนาเหมือนพี่สาวที่ฉันไม่เคยมีเราแบ่งปันความลับกันตอนไปนอนค้างบ้านเพื่อนใส่เสื้อผ้าของกันและกันแถมยังหัวเราะกันด้วยว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวของกันและกัน เธอคือคนที่ฉันคิดว่าจะไว้ใจได้โดยไม่ลังเลเลยและแล้วก็มีดาเนียลเขาไม่ใช่รักแรกของฉันแต่เขาคือคนที่ฉันคิดว่าจะเป็นรักสุดท้ายเราเจอกันในงานเลี้ยงมหาวิทยาลัยตอนฉันอายุ 22 เขามองฉันราวกับว่าฉันเป็นคนเดียวในห้องและในตอนนั้นมันรู้สึกเหมือนมีเวทมนต์เขาพูดถูกทุกอย่างทั้งเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องที่ไม่ปล่อยวางและฉันก็เชื่อเขาพระเจ้าฉันเชื่อเขาจริงๆ5 ปีนั่นคือระยะเวลาที่เราสร้างชีวิตคู่ร่วมกัน5 ปีแห่งวันเกิดวันหยุดขับรถเที่ยวยามดึกกระซิบคำสัญญาและความฝัน ร่วมกัน5 ปีแห่งการวางแผนงานแต่งงานที่ควรจะเริ่มต้นจากความนิรันดร์แต่ทุกอย่างก็จบลงในวินาทีที่ฉันสังเกตเห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆข้อความตอนดึกที่เขาไม่ยอมอธิบายข้ออ้างกระทันหันที่ไม่ยอมเจอฉันวิธีที่เอเลนาหลบสายตาฉันเวลาทานอาหารเย็นกับครอบครัวตอนแรกฉันคิดว่าเป็นอาการหวาดระแวงพ่อแม่สอนให้ฉันไว้ใจคนอื่นให้พวกเขาได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองแต่แล้วคืนหนึ่งแดเนียลก็บอกฉันว่าเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเขาพูดเบาๆราวกับกำลังช่วยฉันเหมือนกำลังปกป้องฉันฉันไม่ได้ทะเลาะกับเขาฉันคิดว่าบางทีการวางแผนงาน ตรงงานอาจทำให้เขารู้สึกหนักใจบางทีเขาอาจต้องการเวลาหายใจ2 สัปดาห์ต่อมาเขาจับมือกับเอเลนาในงานสังสรรค์ของครอบครัว2 สัปดาห์เท่านั้นแค่นี้คู่หมั้นของฉันก็กลายเป็นของเธอแล้วเสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นแทบจะทันทีป้าป้าของฉันบอกว่าฉันคงไล่เขาไปลูกพี่ลูกน้องของฉันสงสารฉันอยู่หลังประตูที่ปิดสนิทเอเลนายังคงกล้าพูดเสมอว่าความรักไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ไม่ใช่ความผิดของเธอแล้วแดเนียลละเขาไม่ได้มองฉันด้วยความรู้สึกผิดเลยสักนิดแค่มองด้วยความภูมิใจแบบผู้ชายที่คิดว่าตัวเองได้พัฒนาตัวเองขึ้น ลัวรู้ไหมว่าความรู้สึกที่คนทั้งครอบครัวกลายเป็นผู้ชมมองดูความอับอายของคุณราวกับเป็นความบันเทิงนั้นเป็นอย่างไรการได้ยินลูกพี่ลูกน้องตัวเองหัวเราะเยาะเรื่องขโมยอนาคตของคุณนั่นคือชีวิตของฉันมาหลายเดือนแล้วแล้วก็มีประกาศออกมาเอเลนากำลังตั้งครรภ์พวกเขากำลังจะมีลูกและทันใดนั้นครอบครัวที่เคยฉลองการหมั้นของฉันตอนนี้กลับเฉลิมฉลองความเป็นแม่ของเธอพวกเขาทำเหมือนว่าฉันไม่เคยมีตัวตนราวกับว่าฉันถูกลบออกไปแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือฉันเริ่มสังเกตเห็นรอยร้าวในเรื่องราวเล็กๆที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาแล้วมีบางอย่างที่ไม่ลงตัวและมีบางอย่างในตัวฉันที่ไม่ยอมนิ่งเฉยนั่นคือตอนที่ความคิดเรื่องการทดสอบ DNA ถือกำเนิดขึ้น เมื่อเอเลนาประกาศว่าเธอตั้งครรภ์เสียงเชียร์ดังกึกก้องไปทั่วห้องป้าป้าของฉัน ปรบมือลุงของฉันชนแก้วและยายของฉันก็ร้องไห้ด้วยความดีใจทุกคนต่างถูกดึงดูดเข้าสู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ทุกคนยกเว้นฉันฉันไม่ได้ปรบมือฉันไม่ได้ยิ้มฉันไม่ได้ร้องไห้ฉันดูแล้วฉันมองดูแดเนียลวางมือลงบนท้องของเอเลนาราวกับว่าซ้อมมาเยอะเกินไปแสดงออกมากเกินไปราวกับว่าเขากำลังเล่นบทคุณพ่อที่สมบูรณ์แบบฉันมองดูเอเลนาพยายามเลี่ยงที่จะมองฉันแม้กระทั่งตอนที่เธอหัวเราะเสียงดังกับมุกตลกของตัวเองและฉันก็มองใบหน้าของสมาชิกในครอบครัวที่รู้ดีว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เห็นแต่ก็เลือกที่จะแกล้งทำอยู่ดี มีบางอย่างในตัวฉันที่ไม่ยอมละทิ้งความรู้สึกที่ว่าทั้งหมดนี้การตั้งครรภ์ของเธอ ความรักที่พวกเขาเรียกกันถูกสร้างขึ้นบนความโกหก นั่นแหละคือตอนที่เสียงกระซิบกระซาบยามดึกดังมาถึงฉันมีอาลูกพี่ลูกน้องของฉันหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่ได้เข้าข้างฉันเข้ามาหาฉันในเย็นวันหนึ่งแล้วพูดว่าอมาราเธอไม่คิดว่ามันแปลกเหรือที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้2 สัปดาห์จากเธอถึงเธอแล้วจู่ๆเธอก็ท้อง คำพูดของเธอจุดไฟในตัวฉันขึ้นมาฉันเคยตั้งคำถามกับเส้นเวลาอยู่แล้วแต่พอได้ยินคนอื่นพูดมันทำให้ฉันรู้สึกไม่บ้าคลั่งเท่าไหร่แล้วความคิดนั้นก็มาถึงความคิดที่ทั้งอันตรายและน่าตื่นเต้นแล้วถ้าลูกไม่ใช่ ลูกของแดเนียลล่ะ ในที่สุดเมื่อวันงานมาถึงบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นลูกโป่งสีพาสเทลลอยอยู่บนเพดานถาดอาหารเรียงรายอยู่บนโต๊ะและสมาชิกในครอบครัวก็คึกคักไปด้วยกล้องถ่ายรูปและกอดกันเอเลนานั่งอยู่บนเก้าอี้ทรงบัลลังก์เป็นประกายในชุดเดรสสีชมพูมือที่ตกแต่งอย่างประณีตวางอยู่บนท้องอย่างภาคภูมิใจ และดาเนียลเขาคอยวงเวียนอยู่รอบตัวเธอเหมือนเงายิ้มให้กับทุกคำชมและคำอวยพรฉันมองพวกเขาจากอีกฟากหนึ่งของห้องนิ้วของฉันสัมผัสขอบซองจดหมายในกระเป๋าหัวใจฉันมั่นคงลมหายใจสงบฉันไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปเมื่อเกมเริ่มแล้ว พัดเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วห้องฉันคิดถึงพ่อเสียงของท่านยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของฉันคำพูดของคนคือพันธะผูกพันคำพูดของดาเนียลไร้ค่าคำพูดของเอเลนาเป็นพิษแต่ของฉันละของฉันจะเป็นความจริงในที่สุดช่วงเวลานั้นก็มาถึงเอเลนากำลังจะเปิดกองของขวัญของฉันถูกวางเรียงซ้อนกันอย่างเรียบร้อยห่อด้วยกระดาษสีเงินแต่ข้างในกลับไม่มีเสื้อผ้าเด็กหรือของเล่นข้างในกลับเป็นซองจดหมายผลการตรวจ DNA ฉันได้เขียนข้อความไปพร้อมกับเรื่องนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เพราะความจริงสำคัญเสมอขณะที่เธอฉีกผ้า ห้าห่อตัวฉันรู้สึกถึงอากาศที่เปลี่ยนแปลงฝ่ามือของฉันสั่นระริกท้องของฉันเกร็งและเสียงทุกอย่างในห้องดูเหมือนจะเงียบลงเอเลนาหัวเราะพลางดึงซองจดหมายออกมาอย่างงุนงงนี่อะไรนะบัตรอีกใบเหรอเธอสอดนิ้วที่ตกแต่งเล็บมาใต้กระดาษพับดึงกระดาษออกมาแล้วเริ่มอ่านรอยยิ้มของเธอสั่นไหวมือของเธอแข็งทื่อใบหน้าของเธอซีดเผือดและในขณะนั้นเองฉันรู้ว่าห้องนั้นกำลังจะระเบิด ห้องเงียบสงัดราวกับหัวใจเต้นรัวลูกโป่งลอยเคว้งคว้างไปตามเพดานเสียงดนตรีเบาๆดังแว่วมาตามหลังทุกคนจ้องมองเอเลนาราวกับรอให้เธอพูดจะ บอแต่ก็ไม่มีเรื่องตลกเลยมือของเธอสั่นกระดาษสั่นระริกระหว่างนิ้วมือริมฝีปากของเธอขยับแต่ไร้ซึ่งคำพูดใดๆหลุดออกมาทันใดนั้นแดเนียลก็โน้มตัวลงขมวดคิ้วคว้าซองจดหมายจากมือของเธอนี่มันอะไรกันเขาถามด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมแต่ความมั่นใจยังคงเดิมเขาเหลือบมองลงไปที่หน้ากระดาษและฉันก็เฝ้ามองมันเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มของเขาหุบลงกรามของเขาสบกันดวงตาของเขามองไปมาระหว่างบรรทัดข้อความราวก ฮับจะบังคับให้พวกเขาพูดอะไรบางอย่างออกไปเสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วห้องป้าของฉันโน้มตัวไปข้างหน้าลุงของฉันพึมพำว่ามีอะไรหรือเสียงหัวเราะของเด็กน้อยจางหายไปในความเงียบงันด้วยความประหม่าหน้าของแดเนียลแดงก่ำรูจมูกเบิกกว้างนี่มันเรื่องอะไรกันเอเลนาเขาตะคอกเสียงของเขาสูงขึ้นสั่นระริกเอเลนาเงยหน้าขึ้นตาเบิกกว้างฉันไม่รู้มันบอกว่าฉันไม่ใช่พ่อคำพูดของเขาระเบิดไปทั่วห้องทำลายบรรยากาศจนแตกออกเป็นสองส่วนหายใจหอบร้องไห้ถ้วยหล่นลงพื้นเลือดไหลนองพรมทุกสายตาหันมามองฉันและเป เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ฉันไม่ย่อท้อฉันยืดหลังตรงกอดอกและปล่อยให้ความเงียบแผ่ขยายออกไปก่อนจะพูดมันคือความจริงฉันพูดอย่างใจเย็นเสียงไม่สั่นเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกเขาและตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วเอเลนาหน้าบิดเบี้ยวแววตาตื่นตระหนกฉายชัดแกวางแผนเรื่องนี้ขึ้นมาแกอิจฉาแกน่าสมเพชแกทนเห็นฉันมีความสุขไม่ได้ คำพูดของเธอนั้นสิ้นหวังและบ้าคลั่งแต่ไม่มีใครฟังเธออีกต่อไปทุกสายตาจับจ้องไปที่แดเนียลเขาตัวสั่นเอกสารยับยุยี่อยู่ในกำมือใครหรือเอเลนาเสียงของเขาแหบพร่าใครเป็นพ่อ เธอพูดตะกุกตะกักพยายามพูดแต่คำพูดกลับติดขัดอยู่ในลำคอแสงสว่างของเธอดับวูบลงบัลลังก์ของเธอกลายเป็นเถ้าถ่านใต้ร่างตระกูลที่เคยสรรเสริญเธอที่เคยเฉลิมฉลองเธอบัดนี้กลับสะดุ้งถอยหนีราวกับความทรยศได้แทรกซึมเข้าสู่อากาศคุณยายของฉันผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวของเรากระซิบเบาๆในใจที่สั่นระริกกว่าคุณอยู่กับคู่หมั้นของลูกพี่ลูกน้องคุณเองหรือเสียงของเธอสั่นเครือด้วยความรังเกียจแล้วตอนนี้ละน้ำตาของเอเลนาไหลรินออกมาเปื้อนเครื่องสำอางฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเธอร้องไห้มันไม่ควรจะ เกิดขึ้นแต่แดเนียลก็ตัดบทเธอด้วยเสียงคำรามทุบกำปั้นลงบนโต๊ะอย่างแรงจนแก้วสั่นอย่าได้กล้าอย่าได้กล้าเล่นบทเหยื่อห้องนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลญาติพี่น้องตะโกนโหวกเหวกถามคำถามกันไม่หยุดข้อกล่าวหาพุ่งพล่านราวกับมีดสั้นเอเลนาสะอื้นให้แดเนียลเดินไปเดินมาชีวิตของเขาพังทลายลงต่อหน้าทุกคนที่เขาพยายามเอาใจแล้วฉันละ ฉันยืนนิ่งสงบท่ามกลางพายุมองดูอาณาจักรแห่งคำโกหกพังทลายลงทีละอิดพวกคุณทั้งคู่แย่งทุกอย่างไปจากฉันฉันพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแทรกซึมผ่านเสียงรบกวนคุณคิดว่าคุณจะทำให้ฉันอะ บอยได้คิดว่าคุณจะอวดการทรยศของคุณราวกับเป็นชัยชนะแต่ความจริงย่อมปรากฏออกมาและวันนี้มันดังก้องจนทุกคนได้ยินแดเนียลหันกลับมาดวงตาแดงก่ำความโกรธและความอับอายปะทุขึ้นบนใบหน้าเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้ดูหยิ่งผยองเขาดูพังทลายเอเลนาทรุดตัวลงบนเก้าอี้ร้องไห้สะอื้นอยู่ในมือมงกุฎริบบิ้นสีพาสเทลของเธอหลุดลงบนพื้นแล้วฉันก็เดินไปที่ประตูฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อฉันไม่จำเป็นต้องกรีดร้องหรือต่อสู้ห้องก็แตกสลายไปเองเมื่อไม่มีฉันอยู่การแก้แค้นของฉันเสร็จสมบูรณ์แล้วฉันไม่หันกลับไปมองเมื่อเดินออกจาก ห้องนั้นเสียงตะโกนเสียงกล่าวหาและน้ำตาไล่ตามฉันไปจนถึงประตูแต่ฉันไม่หยุดเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนหรืออาจจะหลายปีที่ฉันรู้สึกถึงแสงสว่างท้องฟ้าข้างนอกดูอ่อนโยนในยามเย็นอากาศเย็นสบายผิวฉันสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกเหมือนได้หายใจเป็นอิสระฉันแบกรับความทรยศไว้ราวกับก้อนหินบนอกหนักอึ้งและอึดอัดแต่ในวันนั้นน้ำหนักนั้นก็หายไปภายในภาพลวงตาอันสมบูรณ์แบบของพวกเขาได้สิ้นสุดลงแล้วเอเลน หาไม่อาจซ่อนตัวอยู่หลังแสงเรืองรองของเธอได้อีกต่อไปแดเนียลไม่อาจยืนหยัดอย่างมั่นคงในคำโกหกของเขาได้อีกต่อไปอาณาจักรของพวกเขาได้ล่มสลายลงต่อหน้าผู้คนที่พวกเขาปรารถนาการยอมรับมากที่สุดแล้วฉันละฉันไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากบอกความจริงความยุติธรรมไม่ได้มาพร้อมกับเสียงไซเรนหรือท่าทางอันโออาเสมอไปบางครั้งมันมาในความเงียบงันเฉกเช่นความจริงที่ดังก้องกังวานยิ่งกว่าคำโกหกใดๆในวันต่อมา ผลกระทบก็ลุกลามอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่าสมาชิกในครอบครัวที่เคยโทษฉันต่างกระซิบขอโทษพวกเขายอมรับว่าเชื่อในคำพูดของเอเลนาว่าฉันขมขื่นอิจฉาและเสียใจแต่ความจริงกลับบังคับให้พวกเขามองฉันต่างออกไปไม่ใช่ในฐานะหญิงสาวที่ถูกทิ้งแต่เป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมนิ่งเฉยเอเลนาย้ายออกนอกรัฐไม่นานหลังจากนั้นความอับอายนั้นหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะทนไหวข่าวลือแพร่สะพัดว่าใครคือพ่อที่แท้จริงแต่ฉันไม่สนใจที่จะรู้มันไม่ใช่ภาระของฉันอีกต่อไปแล้วแดเนียลล่ะเขาพยายามโทรหาฉันครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วก็เป็นสิบสิบ ครั้งข้อความเสียงของเขามีตั้งแต่โกรธไปจนถึงอ้อนวอนฉันทำผิดอมราเราแก้ไขเรื่องนี้ได้โปรดฉันไม่น่าแต่คำพูดของเขาไม่มีความหมายอะไรเลยคนที่ผิดสัญญาจะไม่มีสิทธิ์เขียนคำสัญญาใหม่เมื่อถึงเวลาอันสมควรเขาเลือกเองและฉันก็เลือกเองฉันไม่ได้รับเขากลับฉันไม่ได้เจอเขาฉันไม่ได้แม้แต่จะตอบความเงียบของฉันคือคำอำลาสุดท้ายแทนที่จะทำเช่นนั้นฉันกลับหันกลับมามองตัวเองฉันนึกถึงบทเรียนของพ่อเกี่ยวกับความภักดีว่าคำว่าผูกพันมีความหมายว่าอย่างไรฉันตระหนักว่าคุณค่าเหล่านั้นไม่ได้ล้าสมัยแต่มันคือ เข็มทิศของฉันและถึงแม้แดเนียลกับเอเลนาจะเคยถ่มน้ำลายรดคุณค่าเหล่านั้นแต่ฉันก็ไม่ได้สูญเสียมันไป มันได้สูญหายไปแล้ว การทรยศหักหลังสร้างบาดแผลให้ฉันใช่แต่มันก็หล่อหลอมฉันขึ้นมาใหม่ด้วยมันสอนให้ฉันรู้ว่าการแก้แค้นไม่จำเป็นต้องเป็นการกรีดร้องหรือการต่อสู้บางครั้งการแก้แค้นที่แสนหวานที่สุดก็คือการใช้ชีวิตตามความจริงปล่อยให้คนโกหกสำลักความจริงของพวกเขาฉันจะไม่โกหกนะรู้สึกดีที่ได้เห็นพวกเขาล้มลงได้เห็นความเย่อหยิ่งของพวกเขากลายเป็นเถ้าถ่านแต่สิ่งที่รู้สึกดีกว่าคือการได้เดินจากไป โดยที่รู้ว่าฉันไม่ได้แบกรับพิษของพวกเขาอีกต่อไปถึงใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ผู้ที่ถูกทรยศผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังผู้ที่ถูกทำให้รู้สึกต่ำต้อยจงฟังฉันเมื่อฉันพูดว่าคุณไม่ได้ไร้พลังความจริงคืออาวุธของคุณและศักดิ์ศรีคือโล่ของคุณอย่าปล่อยให้คำโกหกของพวกเขามาจำกัดความคุณจงยืนหยัดอย่างมั่นคงรอจังหวะนั้นและเมื่อมันมาถึงจงปล่อยให้ความจริงดังกว่าความเจ็บปวดของคุณงานเลี้ยงฉลอง baby shower ครั้งนั้นควรจะเป็นความอับอายครั้งสุดท้ายของฉันแต่กลับกลายเป็นช่วงเวลาแห่งชัยชนะของฉันแทนและฉันจะไม่ แลกมันกับอะไรทั้งนั้นหากเรื่องราวนี้โดนใจคุณหรือเคยรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกทรยศแต่โหยหาความยุติธรรมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพราะเรื่องราวแบบนี้อีกมากมายของความอกหักที่กลายเป็นความเข้มแข็งของคำโกหกที่กลายเป็นความจริงกำลังรอคุณอยู่เพราะสุดท้ายแล้วการทรยศอาจทำลายคุณได้แต่ความจริงละ ความจริงจะทำให้คุณเป็นอิสระ